ครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการเขียน pseudo code นะครับแล้วก็การแปลงจาก pseudo code นะครับเป็น ภาษา C นะต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ในครั้งที่แล้วนะครับเราพูดถึง pseudo code เรื่องของการ แปลงนะครับ ไอการโทษนะฮะการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับรับข้อมูลเข้ามารับราคาเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็เอาราคาไปคำนวณนะครับเสร็จแล้วก็แสดงผลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่ามันก็ไม่น่าตื่นเต้นอะไรนะทุกอย่างก็ตรงไปตรงมามากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับสมมุติว่า มีเลขอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ผมเขียนเลขไปนะครับ เป็นเลข ที่มี เลข3นะครับเลข1นะครับ เลข0นะครับแล้วก็เลข4นะครับ แล้วก็บอกว่าจงหานะครับจงเขียน pseudo code นะครับเพื่อหา เลขที่น้อยที่สุดนะครับใน ชุดนี้นะครับ เราก็ตอบไปว่า0นะครับก็สั่งว่าพิมพ์ค่า0ลงไปเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้ก็คือว่าการเขียน pseudo code นะครับมันก็เหมือนกับเป็นการทำข้อสอบอัตนัยนะครับ ที่เราต้องเขียนวิธีการทำงานอย่างละเอียดเป็นขั้นตอนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่เราเขียนนะครับก็ต้องเป็นขั้นตอนที่ ง่ายๆนะครับ คือเป็นขั้นตอนที่ เหมือนกับ กดเครื่องคิดเลขครับที่เราสั่งได้แค่บวกเลขลบเลขอะไรพวกนี้เป็นต้นนะเปรียบเทียบข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับคือเราทำอะไรที่มันซับซ้อนมากไม่ได้นะครับ คืออย่างบอกว่าให้เลขมาชุดหนึ่งแล้วบอกว่าอะไรที่มีค่าน้อยสุดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับเราก็ต้องมา คิดเป็นขั้นตอนก่อนว่าที่เราหาเลขศูนย์มาได้นะครับ เราหาเลขตัวนี้มาได้ยังไงนะครับ นะครับก็เริ่มต้นนะครับ เราจะบอกว่า คือโจทย์ข้อนี้บอกให้หาเลขที่น้อยสุดถูกไหมฮะแล้วก็บอกว่าเลขน้อยนะฮะ ก็ สมมติชื่อ m แล้วกันนะครับตัวแปรชื่อ m นะครับ บอก m เนี่ยนะครับให้เก็บตัวเลขที่น้อยสุดไว้นะครับ เราบอก m นะครับมีค่าเท่ากับ3แล้วกันนะเป็นตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา m เนี่ยนะครับเอา3ตัวนี้นะครับมาเทียบกับอะไรฮะ เลขตัวถัดไปนะครับก็คือ1นะครับ เราก็ถามว่า เราก็ถามว่า ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่า m เนี่ยนะครับมัน มากกว่า1นะครับ คือ m มันก็ไม่น้อยจริงถูกไหม m เนี่ยมากกว่า1นะครับ ก็ให้อะไรฮะให้ m เนี่ยเปลี่ยนค่าใหม่นะ m ก็กลายเป็น1นะครับ ก็นิดนึงนะครับก็คือว่าตอนแรกเนี่ย m เป็นตัวแปรตัวแรก m เป็นตัวแปรถูกไหมฮะเราเก็บข้อมูลของ ค่าแรกไว้นะครับในตัวแปรชุดนี้นะครับในเลขชุดนี้นะครับ ต่อมาเราก็เอาตัวเนี้ยนะครับมาเทียบกับ เลขตัวถัดไปนะครับ ว่า m นะครับมันยังเป็นค่าที่ น้อยสุดอยู่หรือเปล่านะครับคือก็ จดโน้ตนิดนึงก็ได้นะครับว่า ตัวแปร m นะครับ m เนี่ยนะครับก็จะเก็บค่าที่น้อยสุดไว้นะครับ น้อยสุดที่เราเคยเจอไว้นะครับ นะคือไอเดียคือเราจะอ่าน เลขทีละตัวนะฮะตามลำดับจาก ซ้ายไปขวานะครับแล้วก็เปรียบเทียบทีละตัวนะครับ แล้วก็ m ก็คอยเก็บข้อมูลที่น้อยสุดไว้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าอ่ะ m นะฮะเป็น3เสร็จแล้ว m เนี่ยนะฮะเทียบกับตัวนี้ดินะฮะตัวถัดไปนะครับถ้าเกิดว่า m มันมากกว่าก็เปลี่ยนค่าใหม่เป็นค่านั้นนะครับ ผมก็เขียนงี้ไปเรื่อยๆนะครับก็บอกว่าเนี่ยถ้านะฮะ m นะครับมันมากกว่า0นะก็ให้ m เท่ากับ0นะครับแล้วก็ถ้านะฮะถ้า m นะครับมากกว่า4นะครับก็ให้ m นะครับเท่ากับ4นะครับ ก็เขียนไปเรื่อยๆนะครับจะมีตัวแปรอยู่ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ฮะ3ตัวไอ้4ตัวใช่ไหมก็เขียนนี่3ครั้งนะครับสั่งถ้า3ครั้งนะครับ สุดท้ายนะผมก็พิมพ์นะครับพิมพ์ค่าของ m มาดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้คือ เป็นวิธีการทำนะที่บอกว่า ถ้ามีโจทย์ถามว่าให้หาค่าน้อยสุดนะทำได้ยังไงนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ในการหาค่าน้อยสุดนะครับ คือไอ้การที่อยู่ๆจะตอบว่า เลข0นี่นะครับตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเขียนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเหมือนทำข้อสอบอัตนัยนะครับทำให้เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนนะครับ คราวนี้ไอ้เรื่องการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ผมว่ายากกว่าที่จะ เขียนภาษา C นะเพราะว่า สมมุติว่าตอนนี้เราคิดได้แล้วใช่ไหมครับเราคิดเป็น pseudo code ได้แล้วนะครับการแปลงจาก pseudo code เนี่ยเป็นภาษา C เนี่ยนะค่อนข้างจะตรงไปตรงมามากนะครับ ไม่อุปสรรคในการแปลงค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่าส่วนนี้จะคิดยากกว่านะครับ นะครับก็ดูตัวอย่างนะครับการแปลงภาษา C นะครับคร่าวๆนะครับ ผมก็ เขียนเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ส่วนนะครับ ก็ส่วนแรกก็คือการประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรก็คือ variable declaration นะครับ ในที่นี้มีตัวแปรอยู่ 2 ตัวนะครับ คือเป็นตัวแปรที่ เก็บข้อมูลชุดนี้นะครับ กับตัวแปร m นะครับ ก็สังเกตว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของจำนวนเต็มล้วนๆเลยนะครับ ผมก็ประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ จริงๆผมต้องเขียน main ก่อนนะ ผมก็ลืมนะครับ เดี๋ยวผมเขียน ฟังก์ชันชื่อ main ก่อนตรงนี้นะครับ main นะครับ แล้วก็ปีกาเปิดนะครับแล้วผมก็ใส่ปีกาปิด รอไว้เลยนะครับ ตัวแปรมี2ตัวนะครับ ตัวแรกคือ m นะผมเขียนไปนะ int m นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวแปรชุดนะครับ เป็น array เก็บข้อมูลได้หลายๆค่านะครับ วิธีการประกาศก็ประมาณนี้ครับ int นะครับ int a นะ array นะครับ ตัวนี้ มีชื่อย่อนะครับ ก็คือ ย่อมาจาก array นะหรือตัวแปรชุดนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรที่เก็บข้อมูลได้หลายๆค่านะครับ อันนี้ก็อย่าเพิ่งกังวลมากเรื่องของตัวแปรชุดคืออะไร แต่ว่าคร่าวๆคือเก็บข้อมูลได้หลายค่า แล้วก็วิธีการใช้งานก็วิธีการประกาศก็ประมาณนี้ครับ ก็คือใช้วงเล็บ ก้ามปูตัวนี้นะครับ วงเล็บสี่เหลี่ยมตรงนี้ในการประกาศนะครับ แล้วก็ใช้ วงเล็บปีกานะในการระบุข้อมูลของมันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะตัวแปรเราประกาศแล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็ประมวลผลนะครับ ผมก็เขียนคำสั่งเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมวลผล จริงๆผมยังไม่อยากเขียนโค้ดภาษา C ตรงนี้หรอก เพราะว่ามันต้องยุ่งเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะ แต่ว่า ก็อันนี้ดูไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องของว่าจะไม่เข้าใจว่า array คืออะไรนะ แต่ผมเขียนให้ดูว่าการแปลงโค้ดเนี่ยค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีความยากตรงนั้น แต่ว่าเรื่องของการคิด pseudo code เนี่ยจะยากกว่านะครับ ประมวลผลนะครับ เขียนต่อนะครับ ก็ตอนแรกนะฮะให้ m เท่ากับ3นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ m ไม่ใช่3 m ก็คือเป็น m คือ3แต่ว่าก็เราจะอ้างถึงนะโดยใช้ตัว a เป็นตัวอ้างถึงนะครับ3นะครับเป็นค่าแรกนะครับในตัวแปร a นะครับ ค่าแรกก็คือตำแหน่งหมายเลข0นะครับ เราเขียนอย่างนี้ครับว่า a นะฮะ a 0นะครับ a 0ตรงนี้คือ3นั่นเองนะครับ ก็ให้ m นะครับเท่ากับ a 0นะครับ แล้วก็บอกว่าอะไรนะฮะถ้านะฮะ จริงๆแล้วผมเขียนว่า m เท่ากับ3ก็ได้นะ แต่ว่า ผมอยากจะเขียนเป็นตัวแปรชุดดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพว่าอีกหน่อยถ้าเราเปลี่ยนข้อมูลในนี้ชุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะ หาค่า น้อยสุดได้เสมอนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าอะไรฮะ ถ้า m นะครับ มันมากกว่านะครับ1นะ1ก็คือ a ตัวถัดไปนะก็คือ a 1นะครับ จริงๆแล้วผมไม่ควรจะใช้ชื่อเลข1ตรงนี้นะผมเปลี่ยนเป็นเลข2แล้วกันนะขออนุญาตนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเลข2นะครับ จะได้เห็นว่ามันคนละอันกันเลข1ตรงนี้นะครับ บอกถ้า m มากกว่า a1 นะนี่ผมเขียนผิดนะต้องเขียนเป็น if นะครับ if คือถ้านะครับ แล้วก็วงเล็บตรงนี้ครับ m นะครับมากกว่า a1 นะครับ ผมก็บอกว่า ถ้าเป็นงั้นจริงนะฮะก็ให้เปลี่ยนค่า m ใหม่นะครับ ก็เขียนว่า m นะเท่ากับ a1 นะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ ถัดไปนะครับก็ if อะไรฮะ if m นะครับมากกว่า a2 นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดนะฮะเราเขียนว่า m นะครับเท่ากับ a2 นะครับ แล้วก็ if นะครับ m นะครับมากกว่า a3 นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดนะครับ m เท่ากับ a3 นะครับ สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบนะผมก็ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแสดงผลนะครับผมก็เขียนเป็นคอมเมนต์สีเขียวไว้นะครับ จริงๆตรงนี้ก็แทรกนิดหนึ่งครับ ตรงนี้มันที่ไม่พอแล้วนะแต่ว่าก็ขอเขียนแทรกต่อนะครับว่าอันนี้เป็นการแสดงผลนะครับ แสดงผลก็คือให้ print ค่า m มาดูนะผมก็สั่งนะครับ ว่า printf นะครับ แล้วก็ %d นะครับ แล้วก็ backslash n นะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ หลังจากการพิมพ์ค่าตัวเลขไปแล้วนะครับ ให้พิมพ์ค่า m มาดูนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ มีเรื่องของนี่ผมข้ามเรื่องการรับ input ไปนะ เพราะว่า input นี่คือเราใส่ค่าให้ตรงๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องมีการรับค่าเข้ามานะครับ เพราะในโค้ดภาษา C ก็เหลือแค่ 3 ส่วนนะครับ ก็ไม่มีส่วนของการรับ input เข้ามานะครับ คือในตรงนี้นะครับ เราก็แสดงให้เห็น 2 อย่างนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ อย่างแรกก็คือการเขียน pseudo code นะครับ จากโจทย์นะครับ อย่างที่ 2 คือการแปลงจาก pseudo code เนี่ยนะครับ เป็นโค้ดภาษา C นะครับ ก็ ผมเห็นว่าส่วนที่เป็นการเขียน pseudo code เนี่ยจะ ยากกว่านะครับ การแปลงเป็นภาษา C นะครับ ซึ่งอีกหน่อยถ้าเรารู้เรื่อง array เนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ ว่าทำไมต้องเขียนอย่างนี้นะครับ แต่ว่า pseudo code นี่คือจากกระดาษเปล่าๆนะโล่งๆมาเลยเนี่ยครับ เราจะคิดขั้นตอนวิธีนะหรืออัลกอริทึมยังไงนะครับ ที่ให้ ทำแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาที่โจทย์ให้มาได้นะครับ แล้ววิธีการต่างๆเนี่ยต้องเป็นขั้นตอนที่ ชัดเจนนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆ ชัดเจน แล้วก็ ไม่ใช่ว่ามองปาดเดียวปุ๊บนะตอบเลข0อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็อีกครั้งนึงครับ ก็ย้ำว่ามันก็เหมือนกับเป็นการทำข้อสอบอัตนัยนะครับ ก็คืออัตนัยที่เป็นการทำข้อสอบที่อัตนัยที่ต้องเขียนอย่างชัดเจนมากๆก็ปกตินะครับ